วันนี้เราจะมาดูสเต็ปยอดฮิตที่ร้านเหมือนเดิมปลาวาฬ57ชัก0ผมจะเปลี่ยนก้านใหม่เป็นก้านเทียมนะครับก้านเทียมตัวนี้มันจะมีคุณสมบัติที่ดีกว่าก้านแท้นะครับทนกว่าของแท้ผมกล้าการันตีใครจะเถียงมาเถียงได้เลยนะครับเดิมพันอะไรมาเดิมพันกับผมได้เลย สนับสนุนโดยน้ำมันเครื่อง Enduro สำหรับรถเกียร์ก็จะมีเบอร์ 10W 40 นะครับแล้วก็ 20W 50 รถเกียร์รถสายพานมี Synthetic 100 รถที่มีชาร์ป Forza X Max ก็จะเป็นเบอร์ 30 นะครับแล้วก็จะเป็นกึ่งสังเคราะห์เบอร์ 40 ใช้ดีจึงบอกต่อนะน้องๆโตแซ่ด้วยครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้เราจะมาดูสเต็ปยอดฮิตที่ร้านเหมือนเดิมปลาวาฬ57ชัก0ว่าเราราคาเหมาที่เราเปิดไปแต่ละทีเนี่ยคือหมื่นปลายๆเนี่ยมันเป็นราคาเหมาคือรวมทุกอย่างนี่ผมทำอะไรไปบ้างส่วนมากก็เป็นท่อนล่างเดิมแต่ผมจะเปลี่ยนก้านใหม่เป็นก้านเทียมนะครับก้านเทียมตัวนี้มันจะมีคุณสมบัติที่ดีกว่าก้านแท้นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้เพราะผมจะพูดบ่อยแล้วไงแต่ส่วนเอาคนที่ยังไม่รู้แล้วกันก็จะไม่รู้ว่าไอ้ก้านรุ่นนี้ปลาวาฬเนี่ยอยู่ตรงนี้นี่นะครับคือถ้าเรารับงาน57เนี่ยผมจะผ่าออกมาเปลี่ยนก้านหนึ่งเลยจุดอ่อนของมันคือรุ่นนี้คือก้านมันพังง่ายนะครับก้านมันพังง่ายจริงๆก้านมันหลวมง่ายลูกปืนมันสลักล่างตัวเนี้ยเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยมันจะพังง่ายครับเป็นเรื่องธรรมชาติเลยเท่าที่เห็นสังเกตมี2รุ่นมี PCX แล้วก็ปลาวาฬนี่แหละครับขนาดสลักใหญ่นะสลัก26มิลนะครับแต่ว่าปัญหาของเขาคือ ลูกปืนสลักพังง่ายแต่ไอ้เจ้าก้านเทียมที่ผมใช้เนี่ยมันใช้ชื่อว่าก้านเทียมไม่ใช่นะเพราะมันไม่ใช่แท้แต่ราคามัน1,000นะ1,000นะก้านเฉยๆนะครับซึ่งคุณสมบัติของมันเนี่ยสลักล่างมันจะทนกว่าของแท้ผมกล้าการันตีใครจะเถียงมาเถียงได้เลยนะครับมาเม้นเถียงได้เลยหรือใครจะพิสูจน์เดิมพันอะไรมาเดิมพันกับผมได้เลยว่ามันทนกว่าก้านแท้จริงหรือเปล่านะครับผมกล้าฟันธงว่าแม่งทนกว่านะครับแล้วก็อีกอย่างเลยมันจะมีความหนาที่หนากว่าก้านสันก้านตรงเนี้ย เนี่ยสันก้านตรงเนี้ย มันจะสัน <laughs> มันจะหนากว่าก็คือลดปัญหาเรื่องก้านขาดไปเลยเพราะว่าอย่างสเต็ปนี้57ชักเดิมผมจะส่งงานอยู่21แรงม้าบวกเกินแถมส่วนมากเลยก็จะ22 23แรงนะครับ21เนี่ยมีแน่ๆคือ21เนี่ยได้แน่ๆนะครับในท่อนล่างเดิมเลยนะจริงๆแล้วโอ้โหอะไรข้างในเครื่องทั้งนั้นเนี่ยโอ้โหเครื่องลูกค้านั่นเนี่ยคือเนี่ยพอเราจะทำเครื่องซิ่งเราต้องผ่ามาดูก่อนนะครับเพราะว่าข้างล่างมันเขาทำอะไรมาหรือเปล่าอย่างนี้นะครับเป็นการเช็คในตัวด้วยเราก็จะมาดูลูกปืนมันไหม้มากเราก็จะเปลี่ยนให้นะครับก็คือจะตีเหมาไปเลยนะครับตีเหมาในราคานั้นนะครับก็เหมือนฟิตเครื่องใหม่ท่อนล่างใหม่แผ่นคลัตช์เปลี่ยนใหม่ก้อนคลัตช์เปลี่ยนใหม่ชามคลัตช์เปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่ามันต้องฟิตมันถึงจะสดนะครับ เนี่ยเราก็จะมาเช็คนะลูกปืนเงี้ยโอ้มันก็โซมหมดแล้วอย่างเงี้ยถึงคือถามว่าทำไปอย่างนี้เลยวิ่งไหมก็วิ่งครับวิ่งดีด้วยก้านเดิมติดรถนะครับวิ่งดีด้วยแต่แค่มันไม่ทนแล้วก็มีโอกาสที่จะขาดได้ผมก็เลยจะเอามาเปลี่ยนนะครับแล้วก็มาตรวจเช็คด้วยว่าสภาพเกียร์สภาพอะไรต่างๆเนี่ยมันพร้อมจะซิ่งหรือเปล่านะครับบางคนถามว่าผมก็ถามว่างบถูกกว่านี้ไม่มีผมก็จะตอบไปเรื่อยว่าทำตามงบได้แต่ไม่มีรับประกันก็คือไม่รับประกันเลยอาจจะพังอาจจะขี่อาทิตย์เดียวพังก็ได้หรืออาจจะไม่แรง เลยก็ได้ในบางคันผมเคยทำแล้วนะครับก็เลยตัดปัญหาในการตีราคาเหมาแล้วก็ฟิตเครื่องให้ใหม่ซึ่งจริงๆแล้วผมบอกเลยเนี่ยถามตากล้องก็ได้แอดมินผมเนี่ยกำไรเหลือไม่เยอะนะครับแกทำเอาอะไรทำได้วิดีโอนี่แหละได้วิดีโอแล้วก็ได้ขายชุด kit ท่อนบนอันนี้พูดกันตรงๆเลยไม่มีอ้อมนะครับก็คือทำเพื่อโชว์งานว่าไอ้ชุดท่อนบนที่เราขายกันเนี่ยมันใช้ได้ดีใช้ได้จริงนะต่อได้เลยนะไม่เป็นไรเพราะเราต้องเปลี่ยนก้านอยู่แล้วนี่นะครับอย่างเงี้ย ก็จะเป็นฝาเดอฝาแท้ทำนะครับเนี่ยมันลักเบาสนาเบาสวยๆอย่างนี้นะครับ27 23 28 24นะครับไล่ตัวนี้จะเป็น28 24นะครับเป็นสเต็ปล่าสุดเดี๋ยวไล่28 24แล้วเมื่อก่อนไล่27 23นะครับไล่27 23เพราะว่าเรายังไม่มีลูกแหวนสูงหัวนูนนะครับก็เลยต้องทำเบ้าตื้นๆที่เบ้าตื้นมันใส่วาล์วโตไม่ได้ก็เลยตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเป็น28 24นะครับเพราะว่าเรามีลูกแหวนสูงหัวนูนเรียบร้อยแล้วนะก็จะใส่ลูกแหวนสูงหัวนูนตัวนี้เป็นสเปคแข่งถ้าทางร้านน่ะเวลาทำฝาก็จะบอกว่าจะเป็นสเปคแข่งนะครับสเปคแข่งก็คือจะองศาวาล์วต่างๆมุมหมูทงหัวเทียนเราจะเปลี่ยนมาหมดนะครับพร้อมซิ่งนะครับก็คือจะไม่เหมือนฝางานตัวถูกงานตัวถูกก็มีนะครับรับประกันว่าตัวนี้ไล่ง่ายแรงกว่าเยอะนะครับก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนก้านด้วยกันก็พอเปลี่ยนก้านเสร็จเราล้างเสร็จเปลี่ยนเช็คลูกปงลูกปืนเปลี่ยนลูกปืนแล้วก็จะประกอบกับรอที่จะทำท่อนบนเลยนะครับเนี่ยครับโอ้ลูกติดมาด้วยนี่ว่าโอ้ขี่ลูกเดิมขี่ลูกเดิมลูกติดไม่ธรรมดาแต่มันน่าจะติดไอเศษเมื่อกี้เลยพวกปั๊มน้ำมันคงเพื่อนเห็นไหมอย่างเงี้ยลองคิดภาพเพื่อนๆถ้าเราไม่ผ่าเครื่องมาทำเนี่ยผมบอกเลยทำงาน57ไปไม่น่ารอดนะจริงๆไม่รอดทำท่อนบนไปยังไงก็ลูกติดเปลืองงบช่างเปล่าๆแล้วก็ศูนย์ลูกค้าก็เสียโอกาสเสียนู่นนี่นั่นด้วยนะครับเนี่ยมันจะหนากว่านะครับมีเบอร์เดียวไหม มันหนากว่าประมาณมิลนะครับผมเคยวัดนะครับนี่คือก้านเดิมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วความแรงก็จะเสียไปจากตรงนี้หน่อยนึงนะอันนี้บอกเลยว่าเราเปลี่ยนก้านออกไปจริงๆแล้วความรุนแรงจะหายไปนะครับเพราะว่าก้านมันจะหนักขึ้นมานะครับอย่างเงี้ยตัวนี้หนา 7.5 ตัวนี้ฮะเนี่ย8มิลกว่า8 มิลก็ประมาณครึ่งมิลนะครับที่มันต่างนะครับนี่เอาตรงคอดเล็กตรงใต้สลักเลยดีกว่าตรงที่มันชอบขาดนะ 7.5 ประมาณนี้นะครับนี่ครับนี่นะเนี่ยก็จะ8มิลกว่านะครับหนากว่านะครับใช้ดีกว่าทนกว่าโอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนก้านด้วยกันไป ก็ วันนี้เราก็ได้ประกอบกันเรียบร้อยแล้วนะครับประกอบติดเครื่องเรียบร้อยตอนนี้กำลังอัดไฟล์เข้าไปไฟล์เพื่อจะ test ปั่นแรงม้าเบื้องต้นแล้วก็เพื่อจะเอาลงไปรื้อเช็คอีกทีนึงนะเพราะรถเพิ่งประกอบเข้ามาแล้วปั่น run แรกมีทรงไหมนะครับก็สักแถวๆ20ม้าก็โอเคแล้วสำหรับ run แรกครับเดี๋ยวเราค่อยไปรื้อเช็คดูว่ามันมีอะไรเกี่ยวเฉียวชนหรือมันมีอะไรผิดพลาดอะไรหรือเปล่าอย่างนี้นะครับก็จะปั่นแค่2 run อัดไฟจะหนาจะบางก็ไม่เป็นไรปั่นไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปรื้อแล้วรื้อเช็คอีกทีแล้วก็ขึ้นมาปั่นซ้ำอีกทีแบบเน้นๆอีกทีนึงนะครับเป้าเราเนี่ยจะอยู่21แรงม้าขึ้นไปนะครับผมจะส่งอยู่21แรงม้าบวกนะครับเกินแถมก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะพอเป็นไปได้ไหมนะครับเบื้องต้นก็ท่อกรองก็ยังไม่ใช่สเปคที่ไล่นะครับแต่ว่าก็ใส่ไปก่อนเดี๋ยวก็ดูค่อยๆปรับหาเอาอ่ะเสร็จแล้วแต่มันลุ้นไปด้วยกัน โอเคนะก็ได้ประมาณ21ม้าแต่ว่ากราฟมันยังไม่สวยนะครับกราฟมันยังไม่สวยนะครับม้าสูงสุดอยู่หมื่นก็จะเป็นรถขี่ง่ายๆเดี๋ยวก็ต้องรื้อมาดูว่าจะแยงฝาเพิ่มแก้ไขอะไรตรงไหน อีกหรือเปล่าเดี๋ยว เราลงมารื้อเช็คก่อนแล้วก็ไปดูด้วยว่าผมไล่สเปคหัวลูกสูบกันยังไงขึ้นไม่สุดกี่มิลทรงยังไงเราไปดูกันก็เดี๋ยวให้ช่างเขาลงไปรื้อเช็คเบื้องต้นก็โอเคนะครับอยู่ในเกณฑ์นะ21แรงม้านะครับเราประกอบมีตัวเลขนะครับมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยยากทำง่ายๆนะครับก็เรากลับไปลงไปรื้อ ก็ตอนนี้เราลื้อออกมาแล้วเดี๋ยวเรามาวัดระยะหัวลูกสูบให้เพื่อนๆทำตามกันนะครับเบื้องต้นก็สีฝาก็ค่อนข้างสวยนะเพราะว่าเราปั่นแค่2ลันเองอู้ร้อนชิบหาย <laughs> ร้อนร้อนร้อนนะนี่นะนี่มุมเบ้าฝาเราใช้ประมาณนี้นะครับก็ไอเสียเราก็เปิดอยู่ประมาณ23 22 23มิลนะครับเนี่ยไอเสียยังเล็กอยู่นะครับนะไม่ยอมทำตามคำสั่งนะครับนะได้ยินไหมตอนสั่งนะอยู่ด้วยกันนะสั่งว่าอะไรสั่ง23ดูนเปิด21นะมาแน่หนึ่งมาแน่อีกตัวหนึ่งนะ22 22ไม้ก็ต้องมานะครับก็เจอ1จุดแล้วนะครับขนาดยืนสั่งเลยนะเมื่อวานนะ ID ก็ใช้อยู่ประมาณ25เดี๋ยวแกะ ID ส่วนลูกสูบเดี๋ยวรอช่างนัดถอดออกมานะครับก็เราใช้เรือน CBR ใบเดิมๆเลยนะครับเป็นฝาสเปคแข่งทางร้านจะเรียกสเปคแข่งก็จริงๆก็คือทำเป็นสเปคแข่งแล้วก็ทำอย่างนี้นะครับคือกำลังอาจจะเยอะนะครับนี่ครับหัวนูนๆโหนกๆเลยเนี่ยเราใช้ลูกเป็นLHK แหวนสูงนะที่ร้านมีขายนะครับ หัวลูกสูบเราปาดอยู่นี่ครับ 12.9 นะครับกลางลูกหนาสูงขึ้นมาที่หัวนูนนะครับประมาณ6มิลนะครับโอ้ยร้อนนะใช่อะไร <laughs> รถ เนี่ยครับนี่นะลูก57มิลนะ นะครับจุกกลาง22 22 23มิลนะครับจุกกลาง22มิลนะครับก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรเลยประกินเสื้อเดิมแท้ประกินฝาทองแดง 0.5 นะครับก็ประมาณนั้นประกอบง่ายๆโง่ๆใช้แคม KK68RR นะครับก็เบื้องต้นที่ผมจะทำเพิ่มก็คือมันลื้อแล้วไม่มีอะไรเกี่ยวเฉียวชนนะครับก็จะประกอบกับจะไล่เบาลูกนะครับเรายังไม่ได้ไล่เบาเดี๋ยวเราจะไล่เบาลูกเพราะว่ามันมา21ม้าแล้วเราคิดว่าน่าจะตามเก็บเป็น22ม้าได้คิดว่านะแต่ถ้าไม่ได้ก็21ม้าก็โอ้ยก็แรงแล้ววิ่งได้แน่นอนนะครับก็เดี๋ยวก็จะแยงไอ้ลุยดีเพิ่มด้วยจากเท่าที่ดูนะครับเพราะว่าให้น้องๆที่ร้านแยงนะผมไม่ได้แยงเองนะไอเสียยังเล็กอยู่ก็จะเพิ่มเป็น23มิลนะครับไอดีก็จะเป็น25ครึ่งนะครับ ลองดูนะครับโอเคชนะเดี๋ยวลื้อคอยดีผมหน่อยเดี๋ยวผมวัดหน่อย นี่นะครับดูครับสั่งอะไรไปเนี่ยมันสั่งขี้มูก23โอ้มันจะวิ่งได้ไงดูนะครับเนี่ย23มิล ไปใส่แค่กันสั่งอยู่ในมือเศร้านี่โอเคเดี๋ยวแยงฝาเพิ่มนะครับเดี๋ยวไล่ลูกเดี๋ยวไปดูไล่ลงไล่ลูกแยงฝาเพิ่มไป ก็ตอนนี้เราก็ modify เรียบร้อยหลบกระโปรงลูกไม่ใช่ไล่เบาหลังกระโปรงลูกนะครับใต้ลูกก็ได้มาหลายกำนะครับก็มีผลนะก็ดีนะครับลูกสูบยิ่งเบายิ่งดีนะยิ่งก้านด้วยนะครับยิ่งเบายิ่งดีสำหรับรถที่ทำรอบเยอะๆนะครับเลยหมื่นอย่างเงี้ยครับเลยหมื่นขึ้นไป เบาเราก็ได้แล้วเรียบร้อยตามสั่งแล้ว50 25นะครับ23นะครับนี่เลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแรงม้าแรงบิดจะเพิ่มหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวให้ช่างนัดประกอบกลับคืนแล้วก็เราไปเจอกันบน dyno อีกทีนึงแล้วเราก็ไป test GPS ว่าจะลูกติดหรือเปล่าจะมีปัญหาอะไรไหมนะฮะก็ติดตามกันไปเรื่อยๆโอเคลุย เครื่องไม่ร้อนเลย เครื่องไม่พยายามร้อน นี่นะเราปั่นไปตั้งนานนะมันเพิ่ง90นะครับนี่เราปั่นไปหลายรันแล้วนะที่เราดูมาครับ ก็เครื่องยนต์ก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะ เดี๋ยวอีกรันหนึ่ง รอให้ถึง100มันก็ไม่ถึงสักทีนะ กราฟมันโดนปรับไปเลยดูไม่สวยนะเดี๋ยวลองปั่นรอบต่ำๆขึ้นมาดู โอเค ก็22ตัว รู้เรื่องนะ โอเคเดี๋ยวเราไปลอง GPS กันว่ามาเท่าไหร่นี่เราเปลี่ยนสเตอร์ไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับตอนแรกเราใส่เป็น ยางหลัง225เราใส่มาเป็น14 31ซึ่งเป็นสเตอร์ที่เล็กตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น13 30แรงม้ามันก็เลยบางทีมันหายไปแต่ดูรอบครับสเตอร์ใหญ่ขึ้นแต่ว่ารอบเราลึกลากได้ยาวเลยเพราะฉะนั้นขับมันเปิดแรง ก็มาไว ไปยาวเดี๋ยวไปดู GPS กัน ก็ช่างชินไป test เรียบร้อยนะครับกับยาง225สเตอร์13 30ก็ได้ความเร็วพอสมควรก็โอเคนะครับก็ประมาณนี้ นี่อูแบตหมด เห็นไหม156 GPS ก็แรงแล้วเชื่อผมนี่ครับนี่ไม่ได้ไล่นะต้องไล่ต่อหมายถึงไล่ยางไล่สเตอร์ไม่ถึงไล่ช่วงล่างต่ออีกมันก็มาอีกนะครับเครื่องยนต์นะมันจบไปแล้วนะครับก็เหลือไล่ช่วงล่างต่อก็ประมาณนั้นก็คือเป็นเรื่องปกติของที่ร้านนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็รับงานส่งงาน21ม้าบวก20บวกส่ง150 GPS เกินแถมตลอดนะครับเพราะว่ามันหยุดที่ตามสภาพสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ KK68R ประมาณนี้นะครับเนี่ยท่อเดิมผ่าหนักๆยาง225สภาพอย่างเงี้ย นะครับก็คิดว่าโอเคไม่มีคลิปถ่ายลง GPS ลงเพราะว่ากล้องที่บอกว่าย้อนไปหลายคลิปกล้องปิวไปแล้วหายไปแล้วยังไม่ได้ซื้อใหม่เลยนะครับก็เดี๋ยวซื้อกล้องใหม่ก่อนก็จะมาถ่าย GPS ให้ดู GoPro สำหรับท้ายคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วย คันนี้เหมือนเดิม ใส่น้ำมันเครื่อง Enduro เบอร์ 40 นะเพราะลูกเล็กจะใส่ผมจะใส่เบอร์ 40ซะเป็นหลักนะครับ Enduro เบอร์ 40 นะครับเป็นหน้าตาแบบไหนเผื่อเพื่อนยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวเอามาดูนี่ครับเบอร์ 40 ผมใช้เป็นเบอร์นี้นะครับ 4T Racing 10W 40 ใช้ลูกเล็กผมจะใช้เบอร์นี้ซะเป็นหลักก็เพื่อนๆก็ลองซื้อไปใช้ไม่แพง190 บาทเนาะ วันละกลับไปเจอกันคลิปหน้าช่วงนี้รถสอกส่งงานเยอะคลิปมีลงให้ชมรัวๆนะครับขอบคุณทีมงานด้วยที่ไล่กันดึกทุกวันไปแค่นี้เจอกัน
ก168เว้ย